เกิดอะไรขึ้น ทนายรัชพล ลั่นถึงเอ้ชุติมา อย่าให้ต้องใช้ยาแรง จากกรณีที่นายศุภกิจประสงค์ หรือว่าฟร้องศุภกิจ อายุ 25 ปี นักแสดงแล้วก็เป็นอดีตดาราหนุ่มวัยรุ่น 25 ปี ได้เดินทางเข้าร้องขอความช่วยเหลือต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกรากับเอ้ชุติมา ที่ไม่ยอมส่งค่างวดรถยนต์ BMW แล้วก็บ้านมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะว่าอดีตแฟนสาวเนี่ยก็ไม่ยอมนำรถไปคืน แล้วก็นำรถไปแอบซ่อนจากไฟแนนซ์ แล้วก็นอกจากนี้บ้านของตัวเองเนี่ยก็ถูกยึดไปแล้วด้วย แล้วก็ทำให้ชื่อของตัวเองเนี่ยติดแบล็คลิสต์ ด้านเอ้ชุติมาก็ได้ออกมาสวนกรณีดังกล่าวได้ระบุว่า พี่เคยดูแลเขามา 6 ปีกว่า ทั้งหมดที่เขาพูดให้พูดไป แล้วก็รอพี่แถลงทีเดียว เพราะว่าคนอย่างพี่ พี่ทำอะไรพี่มีหลักฐาน ให้รอแถลงทีเดียว และประชาชนที่ว่าพี่ อยากจะให้ฟังความจากพี่ด้วย ไม่ใช่ฟังความข้างเดียว เพราะพี่ทำอะไรพี่มีหลักฐานอยู่แล้ว ดังนั้นการที่เด็กอายุ 17-18 แล้วมีบ้านมีรถได้ ทุกคนเนี่ยคงจะคิดได้ คงไม่ใช่เงินตัวเองแน่ๆ ในเมื่อเขามีคนช่วยเหลือใหม่แล้ว ดังนั้นคุณจะฟ้องหรือว่าคุณจะแฉกลับ หรือว่าจะฟ้องกลับไม่เป็นไร ทุกอย่างจะต้องมีข้อมูลมีหลักฐาน และนอกจากนี้ล่าสุดเลย ทนายรัชพล สิริสาคร ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงเอ้ชุติมา โดยระบุเอาไว้สั้นๆเลยว่า คุณเอ้ชุติมา ก่อนแถลงข่าวมาคุยกันก่อนดีกว่า อย่าให้ต้องใช้ยาแรงเลย 0957563521